เอาเรื่องของ ต่างด้าวที่เข้ามาในบ้านเราที่มีการเปิดเผยกันอยู่
อืม
เป็นระยะระยะกันละกันนะคะว่า มีประเด็นอะไรยังไงบ้างเนี่ยนะ ล่าสุดเนี่ยก็ยังมีลูกเพจมาเล่าให้กับ จ่าฟังอยู่เนืองๆนะคะว่า จะมีวีรกรรมอะไรยังไงบ้างเนี่ยนะแต่วีรกรรมอันเนี้ยที่ล่าสุดเนี่ยเขามีการเปิดเผยเดี๋ยวลองฟังดูกันแล้วกันนะคะ Dramatic ก็ออกมา เปิดเผยอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วบอกครั้งนี้เนี่ยแฉความหัวหมอ ของกลุ่มต่างด้าวตระเวนไปตามโรงพยาบาลต่างๆแล้วก็อ้างว่าลูกเป็นภูมิแพ้ พอหมอจ่ายยาพ่นจมูกให้ก็เอาไปขายต่อนะคะโดยบอกว่า พ่อแม่หัวหมอพาลูกตระเวนไปตามโรงพยาบาลต่างๆบอกว่าเป็นภูมิแพ้กำเริบพอหมอจ่ายยาพ่นจมูกให้ก็ตระเวนทำหลายที่ค่ะได้ยามาเป็นลังเลยอะ เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้
เดี๋ยวทำไมมันได้เยอะขนาดนั้นน่ะ ตระเวนไปหลายที่แต่ว่ามันหลายที่ขนาดแบบได้มาเป็นลังเลยนะคะ และเอาไปขายตามกลุ่มในเฟซได้เงินเป็นกอบเป็นกำ แต่เงินที่จ่ายยาเนี่ย
อ๋อนี่ไงนี่ไง เออนี่โพสต์ขายนี่ไงอ่า
เงินที่จ่ายยาคือภาษีประชาชน การกระทำแบบนี้ผิดกฎหมายเป็นการบิดเบือนระบบ30 บาทรักษาทุกโรค ทำให้ค่าใช้จ่ายบานเบอะ นะคะ เงินรั่วไปสู่กระเป๋าพ่อแม่หัวหมอพวกนี้และระบบจะพังพินาศไวขึ้น ซึ่งการทำแบบนี้ผิดกฎหมายนะคะ
อืม
เออ
อ๋อนี่ยาพ่นจมูกกล่องละ450 บาทมีวันหมดอายุเรียบร้อยนะ ส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางนี่เขาเอาตัวอย่างมาให้ดูว่ามีการโพสต์ขายกันแบบนี้ นะ
ค่ะ ซึ่งทางสปสช.นะคะ ก็ออกมา ชี้แจงเรื่องนี้ค่ะ ทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศนะคะ รองเลขาธิการสปสช.หรือบัตรทองเนี่ยนะคะ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็พูดถึงกรณีอันเนี้ยที่มีการเผยแพร่กันในโซเชียลบอกว่า ขอบคุณที่มีการเอาข้อมูลนี้มาเผยแพร่นะคะ และชี้แจงว่าระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า เป็นระบบที่ถูกออกแบบให้ทำหน้าที่เป็นหลักประกันและสร้างความมั่นคงด้านสุขภาพให้กับประชาชน หากเจ็บป่วยไม่ว่าเจ็บป่วยเล็กเจ็บป่วยน้อยเจ็บป่วยหนักเข้าถึงการรักษาได้ เงินงบประมาณทุกบาททุกสตางค์ล้วนมาจากภาษีประชาชน การใช้จ่ายงบประมาณจึงต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนตามที่กฎหมายกำหนด การเอายาที่ได้จากโรงพยาบาลไปขายในเว็บไซต์ ตามที่ปรากฏเป็นข่าวถ้าจริงถือเป็นเรื่องที่ไม่สมควร เพราะนอกจากจะเป็นการเอาเปรียบแล้ว ยังเป็นการเพิ่มภาระกับบุคลากรทางการแพทย์ด้วย แล้วก็จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สปสช.จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวบรวมข้อมูล และเร่งดำเนินการตรวจสอบความผิดปกติที่เกิดขึ้น แล้วก็โดยเฉพาะการเบิกจ่ายยาพ่นเพื่อบรรเทาอาการภูมิแพ้ตามที่เป็นข่าว ถ้าพบว่ามีการเอาไปรับยาแล้วขายจริง สปสช.จะดำเนินการทางกฎหมายถึงที่สุดนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครเจอ
ครับ
ข้อมูลอะไรแบบนี้เนี่ย สามารถแจ้งไปได้ที่สปสช.เพื่อเร่งดำเนินการต่อไปค่ะ
คือไอ้เรื่องแบบนี้นะมันทำให้ ประชาชนที่เป็นคนไข้แล้วใช้บัตรทองแล้วต้องใช้ยาเป็นประจำเนี่ยเดือดร้อน อันนี้พอเลยนึกขึ้นได้ว่ามีคนรู้จักกันญาติกันเนี่ยเขาจะต้องไปรับยาที่โรงพยาบาลรัฐเนี่ยนะ เป็นประจำนะเป็นโรคที่ต้องรักษากินยาประจำปกติเนี่ยเขาบอกว่าก่อนเนี่ยไปทีหนึ่งเนี่ยคือเนื่องจากโรงพยาบาลรัฐคนมันเยอะเขาก็ไม่อยากให้คนไข้มาบ่อยๆไปทีหนึ่งเนี่ยก็จะรับมา ยามากินประมาณ3 เดือนนะแต่ตอนหลังเนี่ยมันมีข่าวแบบนี้เยอะเนี่ยนะเจ้าหน้าที่เขาบอก ให้ได้แค่เดือนเดียวเพราะทำไมอ่ะ เพราะว่าเขาเกรงว่ามันมีขบวนการแบบนี้ เอายาไปแล้วก็ เอาไปปล่อยข้างนอกอ่ะ มันถ้าคนไข้ป่วยจริงคนไข้ต้องมาเอาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนคือเห็นไหมไอ้คนดีๆก็พลอยลำบากไปด้วยตรงนี้เนี่ยนะ คือด้านหนึ่งคนก็เราก็จะมองมุมอะไรมนุษยธรรมใช่ไหมเรื่องคนต่างด้าวเนี่ยนะอย่างที่สสพรรคก้าวไกลเขาพยายามจะรณรงค์เรียกร้องไอ้เรื่องสิทธิของคนต่างด้าวซึ่งก็ไม่ผิดเรื่องมนุษยธรรม แต่อย่างที่คุณหมอที่โรงพยาบาลชายแดนบอกว่าณวันนี้มันเกินคำว่ามนุษยธรรมไปแล้วไง นะมันเกินกับคำว่ามนุษยธรรมไปแล้วเราจะต้องแบกค่าใช้จ่ายเหล่านี้ไปอีกเท่าไหร่อ่ะ คือวันนี้มันมีแค่ตัวอย่างแค่ตัวยาไอยาพ่นแก้ภูมิแพ้แต่ว่าในความเป็นจริงมันอาจจะมีมากกว่านี้หรือเปล่า แปลว่าอะไรแปลว่ามันมีช่องว่าง มีช่องว่างของกฎระเบียบที่ทำให้เงินภาษีของเราเนี่ยรั่วไหลไปนะภาพใหญ่มันเลยก็คือการแก้ปัญหาเรื่องคนต่างด้าวที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยทั้งถูกกฎหมายผิดกฎหมายอะไรต่างๆเหล่านี้ นะ บางประเทศเนี่ยอย่างที่เราทราบข้อมูลอย่างสิงคโปร์เนี่ย ต่อให้คุณไปทำงานถูกกฎหมายแล้ว ก็ตามนะ ถ้าคุณท้องมีลูกเนี่ยนะเขาให้คุณกลับบ้าน เพราะอะไรเพราะว่าการมีลูกคนหนึ่งเนี่ยก็ต้องใช้ทรัพยากรของประเทศของเขา อะไรต่างๆเขาก็กันไว้ก่อนว่าคือมาทำงานอย่างเดียวไม่ใช่มาสร้างครอบครัวที่นี่นะยกเว้นคุณได้สิทธิอื่นๆแล้วเนี่ยก็ค่อยมาว่ากันอะไรประมาณอย่างนั้น บ้านเรานี่สบายมากเลย นะแถมมีสสที่คอย
อืม
หยิบยกประเด็นเรื่องสิทธิมนุษยชนอะไรมาคัดง้างอีกเนี่ยนะ มันก็เลยเนี่ยปัญหามันก็เลยจะพอกพูนมากขึ้น ครับ
ค่ะ